เป็นบ่
ขอบคุณเหรอ ว่ามันลงทุนมาหลายแล้วเด้
เออ
โอ้
นั่นดิ
แม่นความมาเอา
ยเสียใจเลย
ใครใครก็พวกกินเหล้าอยู่ดอก
เอาไปเบิ่ง
บ่แม่นเด้อเฮ้ยเขาว่าสิไปเรียนนี่อันพวกเรียนมันจะเสีย
กำลังหัด
เอาไข่มดแดงมาใส่ตู้เย็นมาให้ป้าก่อนเด้อ
เออ สู้สู้กินบ่ได้เด้
ว่าจะไปใช้น่ะ
บาดนี้พวกเรียนเขาว่าแม่นละหมดเจ้า
ก็เล่นม่วน
หมดเจ้ากินมีแต่เบิดอย่างเดียว
มดแดงขอจะเป็นแนวไหม
ตัวใครเรียนได้ได้มันก็มีได้มือเสียแต่บาดนี้มันถือไผเสียบัด
ก็สิว่าเอ้ย
แม่น
ส่ำกันส่ำกัน
อาจจะเอาไปยังเครื่องมดแดงบวกมาฝากกัน
ปีหน้าคันมาเห็นหลานซันในโลกก็จะมาแทงหลายแล้วล่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้พันพันโตหลายตัวบ้านเราอะ
เดี๋ยวนะพันพันจะเป็นผู้รับเหมาติ
เอาเบิ่งงาม
บ่แหล้วพันไปฝัดติผู้นี้ผู้หญิงฝัดเด้บัดนี้
เนื้อสด
อ๋อแม่
เนื้อสดเหลืองขนาดนี้ไม่ต้องถามเลย
คนเฮานี่มันต้องพัฒนา
งามแต่แม่แม่
ผมครับ
งาม
แม่มผู้ใหญ่ครับผม ผู้ใหญ่ๆสวยๆถาดนี้หกร้อย ปกติขายโลละ ห้าร้อยห้าสิบแต่เนื้อนะครับพี่น้อง อันนี้ถ้าหน่วยสดขายโลละร้อยหกสิบครับ น่าจะ มื้อนี้มื้ออื่นน่าจะเบิดอยู่นี่ประมาณอยู่สามร้อยโล
ใส่ถุงเลยโอ้ยกล้องนี่คุ้มครับ
สนใจทัก
เบิ้งเนื้อสดอะขนาดเนื้อสดอะออฟเหลืองครับทุเรียนน่ะ
มันคือกันบ่นางข้างในก็ได้กินบ่ลงกัน
มื้อนี้มีออเดอร์แล้วครับ
ร้อยหกสิบเลยมาจากสวนน่ะ ผู้ใดไปซื้อหนาสวนมือนี่ก็ยังมีร้อยเจ็ดสิบอยู่จะหนาสวนก็ได้อยู่แผง
นั่น แกสวนมาเองครับผม แต่ว่ามื้อนี้รับออเดอร์มาแล้วสิบห้ากล่อง
บ่เบิดละมือน่ะพวก
ห้ากล่องสิบห้ากิโลเกือบเกือบเบิด
เอาเลย
บ่เบิดเด้อทุเรียนหลายอยู่
เบิดพวกพวกชุมพวงอีกสิบกล่องยังพันมาเอา
นี่แล้วงอนกลับไปอาบน้ำ
ชุมพวงสิบกล่องต่างหากนะ
เออ งอนยังล่ะ
บอกว่าได้รู้เรียงกลับไปอาบน้ำเลยบ่ได้สร้างความไว้ยังไง
เออ
เอา
อยู่
จักเที่ยวยังไหนเนาะ
หมู่หมู่นี้ต่างหากดิทิศ
รูรูมาแล้วก็ไปอะลาด
ที่ดูหมู่นี้เพิ่นสั่งไว้ต่างหากสิบ
มาสอบถามแล้วก็ไปแล้วก็ไป
บาทนี้มือไหนเนาะเขาสิว่าน้ำกูเนาะบัดนี้
ห้ากล่อง อันอันนี้สั่งไว้สิบห้ากล่องต่างหาก
หาว่าเบื่อกินเบื่อเดี๋ยวหาว่าทางทาง
เออเขาบอกส่วนนั้นตอนนี้ผู้หญิงบ่สิกันได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบ่ไหวได้นี่ เขาลงมาแล้วท่านนี่ฟอร์มแล้วก็ไปตัว
แล้วแล้วเดี๋ยวแล้วสิมา
บ่มาดอกเครียดแล้ว กูมาบ่สนใจกูแล้วว่า
ก่อนไม่ได้บอกเลยเลยก่อนไม่ได้บอกเลยพเยอู
เอาเอาของมาส่งเราไปปะเนี่ย
ส่งแล้ว
เออท่านวางสั่นคือผมมีปอมาได้ไปบัดกูมาคือเป็นเส้นของกูอยู่ว่าอีก
อืม
ส่งแล้วตี
ส่งแล้ว
เออ
ไปหอเทียนส่งเลย
อืมสุดยอด
อืม
สั่นเลยที
ใส่พวกไปพวกไปเอิญหมกตำหมกกระปั๊ม
ครับ สิบมื้อนี้สิมื้อนี้สิบห้ากล่องบ่เกี่ยวกับชุมพวงติ
บ่บ่เกี่ยวกับชุมพวงยี่สิบ
บ่เกี่ยวชุมพวงอีกสิบ
ยี่สิบ
ร้อนมากินข้าวแล้ว
ยี่สิบ โอ้เบิดพอดีเลย
บ้านไม่อีกสิบนาโพนี่หาไว้ไว้ว่าท่าน
มันไม่สิบ
ตาเลี้ยมปีกมันก็อิ่ม
ล่อได้เหรอ
อืมครับ
ดอก
เออ
กำลังแกะอยู่ครับหัวกิ่งแกะได้สามกล่องครับผม
มาหลอกก่อนที่ว่า พาเด็กหน่อยไปยามยาเขา
มันยาวๆนะครับ
พูดอ่ะ
เครียดว่าตัวของเบิ้
อ๊อฟ
ให้พี่น้องเบิ่งจากสวนครับผม
น
เล็กแต่จิ๋ว
ไปอีหยัง
อืมแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยสวยแต่ว่าแก่ทุกลูกบางทุกลูกครับเต็มที่แล้วครับถือว่าแก่เต็มที่บ่ได้แก่แต้มยาครับ
อันนั้น เราสุขภาพบ่ดีเลยบ่อยากเอิ้นเราไปมันนางลงนางล้า มันสุขภาพดี
แมน
แก่เต็มที่ครับนี่แก่เต็ม
ได้ก็
ยาม
ที่เลย
ยาให้ผมแล้วไป
กินมื้อสองมื้อบ่แม่นว่าแบบ
ไปถ้าไปใกล้ๆให้ไปน้ำยู
เอาบ่ปลาวาง
แล้วก็อยากออกบ้านออกช่องไปหาคนผู้นี้เนาะ
สามมื้อสี่มื้อค่อยกินนะครับ มื้อนี้มื้ออื่น
แต่มันไกลโพด
มื้อฮื้อเบิด
แต่เขาบักตัน
จบแค่นั้นครับ
ขาใกล้กันอยู่กับบักตาน่ะมันโดน
เออแย่กันนะติ
วันนั้นมื้อนั้นมันวันวันแม่น้ำ
ลุงปกติลุงวางสิกราบจังซี่เด้อบ่ต้องจับเนื้อทุเรียนเด้อโอเคป่ะ
รถติดมันเนี่ย ขากลับน่ะ
เปาะเปาะอ่าจังซี่บ่ต้องจับเนื้อทุเรียนโอเคป่ะล่ะ
มัน อีกสามปี
ถ้าเพิ่นสิว่าเหม็นขี้มือผู้ใด
อีกสามปีเปิดร้านเด้อ
ล่างเอาหน้าวะเนี่ยแม่
อีกสามปีเปิดร้าน
เอาหน้าขายได้กล้องแล้วมุกเขียนไว้มันสิกินกันจังไดฮะขายได้กล้องแล้วฮะ
บ่รู้
เดี๋ยวไปเอาสมุดมาเขียนไว้หนึ่งสองไปเอาสมุดมาเขียนเลยตาย
บ่รู้หั้นนะ
พนักงานบัญชี
อืมสมุดมาเขียน
อาติเมียบ้านมาแย่เมียวางไหน
บ่เรียนน่ะ
รับหาโมงแลงถึงดอก เขียนหยัง
เดี๋ยวสมมติ
มึงดู
จำเมียให้ไม่ยี่ไปเก็บผักให้
สมุดบ่แม่นถุง
<laughs>
บ่
ไป
ตอนใด
ไปโลด
นี่
อืมบอกแม่ก่อนไปโลดว่าเป็นหยัง มีถามแม่ให้ก็ได้
เอาสมุดกับกระดาษโอ้ปากกาสนอก
ว่าบ้านฉันนั่นว่าเงินหายตากแอร์เลยมันมันบ่ต้องนั่นบ่เลยเนาะมันเนาะมันมันมันพอขังมันสิใกล้น่ะ
เฮ้ย
ใกล้เข้าใจปะ
ไปกลับมารอบนี้ยืนวิชาละ
เออนั่นละจังไดก็ซ้ำต้องหาทางเลยแม่นโสตายก็โสตายเลยปีหน้านี่ทาน้ำแห้งบ่ไหวเลยเนี่ย
ไปเมีย
ในกล้องนึงแล้วติ
ตายทิ่มเลยเฮาอ่ะ ปีนี้อ่านว่าทุเรียนเจ็ดแปดตันน่ะเหลือสี่ตันทุเรียนน่ะเหลือเชื่อบ่
ปรับขนาดความหวังให้หน่อยลงดู
บ่แม่น
ข่อยคือเมียแท้
หน่วยอ่อนต้นเต้นน่ะออฟ
มันล้นเด้
บ่แม่นโลนแล้วจังซี่แล้วมันเบ่งบ่เต็มที่เด้แก่ก่อนเด้
น้ำบ่ฮอด
ปกติมันต้องได้หน่วยละสามโลห้าโลแล้วทุเรียนน่ะ
มันก็แล้งเบิดทั่วประเทศเนาะ ผมบ่ได้จะว่าดอก
น้ำบ่ฮอด
ภูใหญ่ๆครับพี่น้อง
ถามลุง ลุงเขียนอหย่างนะ
สวยๆเลยครับ
ขายจากโลแล้วลุงถามอ่ะนะเขียนไว้หนึ่งสองสามถึงว่า
ขายขายอิหยังไปแน่แล้วได้เงินจากบาทแล้วสินะนะ
บ่เขียนจำนวนโลก็ได้ดอก
เออ
แล้วค่อยไปตีเงินเอา
เออ
ไปได้แล้วรู้นึง
อืม
รู้นึงจังได
บ่แม่นอันเมื่อเมื่อกี้ที่เพิ่นเอารถเก๋งมาน่ะเขาขายไปเท่าไหร่
โลหนึ่งเขียนแตะมูแกะเนื้อลันบ่แกะเนื้อมึงเขียนไว้ดอก
นั่นแหล้วสิได้เปอร์เซ็นต์พร้อมเนาะ อะ บ่แกะก็เขียนเลยได้เปอร์เซ็นต์พร้อม
โลนึงสิบังหันนะ
โลหนึ่งแล้วก็ของผู้ใดอีกเออ
เมียตาหนุ่มเอาไปอ่ะ
โลหนึ่งกับหน่วยหนึ่ง
นี่ เนี่ยแกะไว้นี่ก็สามโลเขียนไว้บ้านน้องพ่อก็มีออเดอร์สั่งเดี๋ยวไปเพิ่น
เฮ็ดหยังเนี่ยโอ้
แคะ
แทะแทะ
บ่ต้องซื้อดอก
แทะ
บ่ต้องซื้อดอกแม่นบ่ มานั่งกินอยู่นี่ มื้ออื่นก็มานั่งกินนี่พอคุ้ม
แทะ โอ้ย
ของตังกับตาบ่กินนะ
สั่งสิกินเนาะนี่กันแกะออกละ
พอแล้วคุ้มนะ
ยายน้องฟ้องกำลังสิไปเอาทุเรียนสวนพี่น้องเพิ่นมา
อืม
เพิ่นน่ะส่งออกด้านนอกไหม
สวนเป็นไงอยู่พี่น้องข้างนั้นน่ะสวน
มัน
ได้มา
อืม
ที่แรกว่าสิไปเอาต้นเดือนทุเรียนออกเบิดบ่เพิ่นเลยสิไปเอาวันที่สิบนี่ค่ะไม่กินไม่เลยเนาะ
อืม เพิ่นอยู่ไสบุเนี่ย อยู่ไสบุเนี่ย
เขาทุเรียนจันทร์บางหันไม่รู้ด้วยว่าอยู่ไส
อยู่จันทน์นั่น
เอาทุเรียนจันทร์เนี่ย
อืม อยู่ไสเนี่ยมาเบิ่งชัวร์ชัวร์เลย
อืมเฮาดำคมคักมีดอะดำซื่อมีดคมคัก
มา มีดไหมอ่ะอันนี้มีดเก่าที่ล้นฝนนี่ของแท้เนี่ยเบิ่งคันมีดใหม่มาปุ๊บนี่มัน
นั่นเบิ่งไว้เบิ่งไว้
คือย่านแท้
บ่
ปีหน้า
โอ้ย
อืมมีดใหม่เฮ็ดง่ายโพดคันมีดใหม่อ่ะ
แม่น ปีหน้า
เป็นคือบอกว่าใส่ทุเรียน
ปีหน้าแผงหนึ่ง
มันเมียจะหวงบูจัง
แม่น
บัดสิว่าขายปีเดียวได้เงินสิว่าปีหน้าลุงลุงลุงฟ้าวมาเด้อลุงลุงลุง
เอาอัน ไอแอนยี่หนองคายแม่ไอบูที่มันซื้อมันขับรถมาซื้ออยู่เมืองทองน่ะ
อืม
มันเอาไปเทละสองร้อยโลนึงเด้
มันคือบ่โอ้แต่ว่าอ้ายส่งให้บ่ได้ดอกมันน้อยโพดมันบ่คุ้มค่า
บอเมืองทองก็ราคาดีอยู่เด้ตลาดเมืองทองอุดรน่ะมันก็ว่ามันได้รอบละหาหกพันอยู่เด้
อืมก็ดี ก็ถึงดีได้ก็สู้เอา
มันแก่ขาย
เอาง่ายๆเลยเนี่ยอยู่เนี่ยรุ่นเนี่ยอยู่สวนเนี่ย ตอนเนี่ยขายเจ็ดสิบ
ฟังจากสวนครับ
ก็จักสิว่าจั่งใดแหละมัน
เอียงก็ตลาดเอียงก็ทิศอยู่จันทน์แหมตลาด
อืม
เมืองทองมันเก่ามัน
ถ้าไหม
บ่ในวัดแหม
มันก็เก่าสิบอยู่ได้ปีว่าหันวะ
วัดอันวัดวัดอันนั่นวัดอันบางค่า
เออตลาดในวัดแหมผมเห็นบางนั้นไปสัมภาษณ์แหม
อืมมันส่วนคือตลาดท่าไม้ของหลายที่สุดแล้ว
เบิ่งขวด
โอ้ตลาดนั้นก็ใหญ่เด้
ห่อกับมันห่อแฮง
ตลาดบักข่าบักเขืออิหยังน่ะ
อยากพ่อ
ยังห่อ
บ่ว่าไปเฮ็ดหลายคน
<laughs> เอาต้องต้องประกวดฝีมือกันแม่น
เบิ่ง
หน้าเขียนเอาไว้
บ่ ต้องประกวดฝีมือกันผู้ใดฮ้อสวยก็ว่าสวยเนาะ
เนี่ยก็นับนับกล้องไว้ได้จีกล้องมุนมันได้ขายเบิดละ
นะ นาฮีกบ่แล้วเดี๋ยวอยากห่อทุเรียน โอ้ยไว้รุ่น นาฮีกบ่แล้ว นางไปเบิ่งอีแม่แต่งของให้เด็กน้อยก่อน
อืมไป อ้ายก็สิพุ่นละมือสองมือเขาสิว่างเด้อไปเดี๋ยวไปคุยนำเด้อไปหาเลาะเฮามา
อืม
มึงมาหาพี่โรจังเกียได้ฮอด
ขายทุเรียนกัน
นางมกอยู่แต่เฮียนเท่านั้น เจ้าคือเสียงไว้ดีแต่เอาดมกัน
อิหยังอันนั้นผู้ใดเอาไปสอบ
ก้านยาว
การหยังตัว
คือคือจังมันบ่มีนวลเนาะมันบ่มีอิหยังหรอก มันบ่มีแฉกมีหยังขึ้นมาเนาะอันนี้กลมไปเลยไหม
นี่
อืมเอาละ
โอ้ทางดัก
บ่ถึงบ่ถึงเอาน้อยๆใส่
อืมไป
ปกไว้ที่บ่ อืมถึงแล้ว
อืมไป
นั่นดิ
โอ้ยหลอดเซ็ตโต๊ะบักคักเลย
ฮะ
เอาตัวเลยก็ดี
โลหนึ่งขีดใช่ไหม
เอา
<laughs> ยกกลับไปนั่ง
มานั่งกินได้อยู่นี่ก็อิ่มแล้ว
ห่อนท้องแวมแวมหมดเลยอ่ะ
ทั้งไตงามอยู่หมู่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
สุกมื้ออื่น
แต่มันบ่มันบ่สุกมื้อนี้แม่นบ่
โอ้บ่ เฮ็ดให้มันสุกมื้ออื่นเด้ เฮ็ดสุกมื้อเดียวกันบ่ได้ดอกเอาไป
สี่กล่อง บ่ธรรมดาสุกมื้อเดียวขายบ่ทัน
มีไผคิ้วลง ไผคิ้วออก ไผคิ้วลง
มาหาดำมันมานี่มันมาบวช
หือ
บวชหลานเมีย
ไปลักจังหวะนั่นโพดมัน
แห่
บ่ถามอ้ายเนาะ ลองมึงซะแล้ว
มันก็เบิดอยู่แต่มันก็เบิดแบบนั้นแต่ว่ามันก็ ใจอะมันอยากขาย
บ่แม่น
แต่ว่า
เดี๋ยวมาไหมแม่บอกลุงมุกเดี๋ยวมาไหมครับแม่
อืมไป
อืมมื้อนี้มาเบิ่งพ่อค้าพาทุเรียน ขายจุกๆไปเลย ผู้ใหญ่ๆพ่อค้าสวนมาเอง ครับผมมื้อนี้ สดๆบ่แกะโลละร้อยหกสิบแกะเนื้อโลละห้าร้อยห้าสิบครับพี่น้องสุกพอกินครับบ่แม่นแต้มยาครับ แก่แท้ๆบ่แม่นแก่แบบไอ้ข่มขืน
อืม ว่ามันคงเขิน
แก่แบบหอมเนี่ย
จากสวนเลยขายถือความมือนี่
อืมครับผู้ใหญ่ครับผม
เดี๋ยวขั้นเฮ็ดแบบเจอ้อมตลาดนัดเรือบินเขาว่าปาด
เจออม
ปาดสามเพียก็ได้แล้วเขามีคมอ่ะ ไม่เฝ้ามาเลย
อ่าเนาะแต่มีสังเกตมีดเขาคมคักนะ
เขาไม่ให้ปาดอย่างไรมีดอ่ะปาดใส่ทุเรียนอย่างเดียว
ใส่เฉพาะเลยแม่นบ่
แมน
กรีดทีเดียวก็เรียบร้อย
เรียบร้อยเขามีคมอ่ะ
อืม
มันมีนวลหรอกมันเป็นอะไร
หน่วยนี้สิได้พอโลครึ่งบ่หน่วยนี้มีบ่ว่าเท่าไหร่ก็ห้าโลเด้อ
บ่ได้ดอกมันทรงมันทรงมันกระดูก
สี่โลเจ็ด
สี่โลเจ็ดสี่โลเจ็ดหรือห้าโลมื้อนั้นสั่ง
สี่โลเจ็ด
เปียกมันหลายมันขึ้นน้อยๆดอกนี่ไงเปียกหนา
อืมการเรียกซื้อทุเรียนนะครับพี่น้อง
สีมันเปียกมันหนา
หน่วยใหญ่สิได้น้อยกว่าพะนะแต่เนื้อเด้อครับ
เปียกมันหนา
เพราะว่าหนึ่งทุเรียนปีนี้สิเปลือกหลาย เพราะว่าน้ำบ่พอ
มันวางบ่ได้แยกออกจากกันได้บ่ มันวางบ่ได้
แยกออก
เพราะว่าน้ำบ่พอมันอาทิตย์มันเลยบ่เต็มที่มันเลยเป็นเปลือกหลากหลายแหน่
แมนแมนแมนมันกับมันกับ
อืม
หลีกนึงอะเปียกหลายกับบ้วนพ่อน้ำต้นต้นสาว
อ่าน้ำถ้าถ้าถ้าจากหน่วยหนึ่งสิได้ห้าโลก็สิเหลือแค่สี่โล
สามโลสิ
เพราะว่าน้ำประสบปัญหาทุกคน
บ่ต้องถือเขียนไปปานนั้นคนมาเอาค่อยเขียน
<laughs>
ตายแล้ว
แม่ค้าเนาะขายเก่งหมดแล้วแม่ค้าหมู่นี่
มาเอาทำไมลุงเอานั้นวางไว้นี่อืม
เดี๋ยวอั่นผู้ผู้นั้นพอใส่ได้แล้วผู้น้อยๆน่ะ
สี่ไหมตัดเอาวางสิวางเลยล่ะอย่าไปเขาอย่าไปเนียงเส้นไหลอืมนะคันเนียงหลายมันเสียนนั่นนะมันจะเป็นแบบยังไงล่ะพอวางวางเลยเขาแกะแล้วเราจะได้ไปส่งเขาเนี่ยเดี๋ยวมันมีคม
เขาบอกเลยใช้สัตว์มันที่บ่ผิด
สี่โลเจ็ดหน่วยนี้สี่โลเจ็ดสิได้เนื้อประมาณจักโลคาดว่า คิดว่าความน่าจะเป็นพาเบิดก่อนหน่วยเบิ่งสี่โลโลละร้อยหกสิบก็ตกไปประมาณหกเจ็ดร้อยแต่ถ้าผ่าแต่เนื้อ อืม
รักบ่ถึงก็ของนี่เนาะ
อืม ที่เออ
บ่ทันได้ถึงโลอยู่ครับพี่น้อง
มันแข็งหน่อยตัวน้อยๆเรากินนี่
ก็น่าจะได้ประมาณโลสองขีด ก็บ่แม่นว่าบักทุเรียนบ่นั่นเด้อครับเปลือกบ่บางเพราะว่าผลกระทบคือกับน้ำบ่เต็มที่คือจั่งเราเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
อืม
ถ้าของใส่น้ำก็บ่เต็มที่
อืม
มันก็เลย บ่นั่นปานใดครับ
มันเป็นน้ำหน่วยน้ำ ต้นน้ำมันปัจจัยหลายอย่างอยู่ดอกสวนทุเรียน
อืมพ่อค้าสวนครับ
นี่มันก็มันก็บ่มีอันนั้นเด้นี่บ่มีเนื้อ
ได้โลเดียว
อืม
สิเต็มโลวะ
อันอันนี้มัน จุดนี้มัน
เอาเนี้ยนั่นเนี่ยใส่อะ ให้มันเต็มโล
อีกสอง
เออผู้นั่นน่ะใส่
อืมใส่ใส่
อ่าเอาผู้ใส่มันเต็มโลเลยน่ะ
เอออันนั้นละอันบ่นี่แหมอันอันของมันน่ะเออ
เอาใส่อีกเอาผู้ใด เอาผู้ใดงามๆใส่เลย
ยังเสียยังเสียหน่อยกินกว่ามีแต่เนื้อบัดนี้ หน่อยหน่อยเด้อแต่ว่าเนื้อหลาย
เต็มบาดเนี่ย นี่ครับได้แค่โลเดียวนี่ครับขนาดนี้ครับ
เปะเปะเลยรอสิ
อืมเบิ่ง
ปีนี้มันบ่งามปานใดครับมันบ่งาม ทุเรียนมันบ่งามครับพี่น้อง
นี่แล้วมันสุดยอดแล้วเปียกบางหลายๆอยู่นี่
เอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ